สวัสดีค่ะเรานักเดินทาง ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเกม Rusty Lake Hotel episode ที่ 2 ค่ะ หลังจากคราวที่แล้วนะคะที่เราได้จัดการซุปคุณกวางไปแล้ว แล้วเราก็ชิมเนื้อคุณกวางอร่อยมาก เราจะมาดูกันนะคะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะไปซุปไข่ ไป เพื่อไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน จากคราวที่แล้วนะคะ มีเกิดข้อผิดพลาดหลายอย่างมากนะ อันนี้อะไรเอ่ย อ้าว เมย์ทำอาหารคุณเนื้อคุณกวางไปแล้วนี่ มันไม่ save ให้เมย์เหรอ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำใหม่ อีกหนึ่งรอบ แล้วก็มาดูกันว่าคราวนี้เราจะไปซึบไข่ คราวที่แล้วเกิดข้อผิดพลาดนะคะว่าเมย์เนี่ยไม่มีใบไทม์ เนื้อคุณกวางก็เลยออกมาไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ คือก็อร่อยแหละแต่ว่าไม่ได้ที่สุด มันจะมีดาวเต็มทั้งหมด3ดาวนะคะ มีได้แค่2ดาว ดังนั้นคราวนี้เราต้องไม่พลาด แล้วก็เมย์หลังจากย้อนกลับไปดูตัวเองก็เห็นจุดผิดพลาดหลายอย่างเลย ดังนั้นเนี่ย รอบนี้เราจะพยายามทำให้ครบ ไม่ผิดพลาดอะไรอีก แล้วก็เมย์ได้รู้ด้วยว่า ทุกอย่างในเกมเนี่ยมันเป็นรหัสและบอกใบ้หมดเลย ดังนั้นคราวนี้เราต้องห้ามพลาดแล้วค่ะทุกคน มาคุณนิกาว่าอย่างไรคุณนิกาบอกว่า ดูในกระเป๋าฉันสิ โอเค อะไร โอ้ รอบนี้คุณกระต่ายสินะ โอ้แล้วพอดีเลยอ่ะ เมย์เปลี่ยน cursor เมย์เป็นรูปกระต่าย อ๋อ เดี๋ยวมาสมพงกันอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยว see if you can help ไปดูซิว่าแขกต้องการให้ช่วยเหลืออะไรบ้าง ได้ค่ะ เดี๋ยวเมย์เช็คก่อนข้างนอกเผื่อมีอะไรให้ทำนะ มีไหม โอเค เหมือนเดิมนะคะ แสดงว่า ตกดึกปุ๊บ อย่างเดียวเลย คือเราต้องขึ้นไปบนห้อง ไป จัดไปค่ะ ห้องคุณกระตุย มีบอกไหม มีแต่บอกว่า Rusty Lake Rusty Lake โอเค ไม่เป็นไร คราวนี้เราจะลองไป มั่วๆดูว่า ห้องไหนเป็นห้องคุณกระตุยนะ ไป ขึ้นไปกัน ชั้นที่1คราวที่แล้วเนาะ เรามาดูกันว่าชั้นที่1มีใครบ้าง โอเคไหนเช็คซิ ห้องคุณกวางไปแล้วจ้า ห้องนี้ใคร ห้องที่3อ่ะ คุณไก่ฟ้าห้องที่3วันนี้เมย์ยังไม่เข้าไปห้องคุณไก่ฟ้า เมย์จะเข้าไปห้องคุณกระต่ายก่อน อันนี้ห้องคุณหมูป่าเมย์ก็จะยังไม่เข้า ดังนั้นเดี๋ยวเมย์จะลองมาขึ้นชั้น2นะคะ มาดูกันว่าชั้น2มีใครอยู่บ้าง แน่นอนว่าหนึ่งในทุกคนจะต้องมีคุณกระตุ๋ยแน่นอน private โอเค ไม่เป็นไร นี่ไงห้องคุณกระตุ๋ยเข้าไปเลยจ้ะ เข้าไปเลยจ้ะ ห้องคุณกระตุ๋ยห้องที่4นะคะ มา ทีนี้เราจะมาดูกันทีละอย่าง A5 เอ๊ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์หรือเปล่า สัญลักษณ์บอกเลขบอกตัวอักษร เดี๋ยวเมย์ช่างมันก่อน ไป โอ้ มีได้ A การ์ด A มาแล้ว ไป อันนี้ได้แต่ตรงโคมไฟเนาะ มาลิ้นชักมีอะไรอีก มีมีดแบบคราวที่แล้วไหม มีไหม เออ มีจริงด้วย จัดไปสิ ทีนี้ โอ้ ทุกอย่างบอกหมดเลยนะคะ มีม่วงแดงขาวส้ม เดี๋ยวไม่ต้องจำไว้ให้หมดว่ามีอะไรบ้าง นี่ โอ้ อันนี้การ์ด2 การ์ด2สัญลักษณ์นี้โอเค แน่แน่แน่ๆเลย เพราะว่า ทุกอันมีสัญลักษณ์หมด จำไว้จำไว้ อันนี้คือการ์ด2นะคะ อันนี้อย่าบอกนะ นั่นไง นั่นไง จำจำจำ อันนี้นะ อันนี้นะ อยู่ไหน มันอยู่ไหน อยู่ไหน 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 อันนี้ปะ เออ จริงด้วย อ่ะ จำต่อนะคะ มันเร็วนะ มันเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน อันนี้ปะ เออ เรื่องนี้ โอ้ จำ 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 ซ้ายปะ เออ อ่ะ ต่อ โอ้ ไวมาก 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 ซ้ายปะ เออ ได้มาแล้ว ดวงตา อันนี้ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วเนาะ ต่อไป คุณกระตุย โอ้ ได้การ์ดเบอร์5นะคะทุกคน มา คุณกระตุยบอกว่า มาดูใกล้ๆสิ ดูใกล้แล้วเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ไป ตอนนี้คุณออกจากห้องไม่ได้นะคะ ต้องไปหาเนื้อก่อนได้ค่ะ หาเนื้อให้ได้เลย อันนี้ถ้าเมย์จำไม่ผิด สัญลักษณ์อันที่2หรือเปล่าใช่ไหม นี่ไง แสดงว่าเราต้องเรียงการ์ดหรือเปล่า ไม่เป็นไรเราแมะไว้ตรงนี้ก่อน อันเนี้ย2เมย์มั่นใจ เดี๋ยวเมย์ไปดูอันอื่นกันดีกว่าอ๋อหนูเมย์จำไม่ค่อยได้ อันเดี๋ยวนะ A จะเป็นงงงออกด้านข้าง 5 จะเป็นงงงคว่ำโอเคค่ะจัดไป A งงออกด้านข้าง ถ้าจำไม่ผิดนะคืออันนี้ แล้วก็อันนี้คือ5โอเค เสร็จแล้ว อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ มันจะต้องได้การ์ดแน่เลยไหมว่า เอาตรงตาใส่ ไม่ได้ เอามีดละกันมีด โอ้ โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ได้ถั่วขาวแล้วโอเค ประเด็นเลยนะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์เหมือนสัญลักษณ์การ์ดหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้การ์ดเนาะ มา Rusty Lake Theater โรงหนัง Rusty Lake ภูมิใจเสนอการแสดงโชว์เวทมนต์ของคุณกระตุย การแสดงโชว์สุดอัศจรรย์ สามารถจองที่นั่งได้ที่ Box Office นะคะ การแสดงจะเริ่มวันเสาร์ที่ 7 August นี่เดือนตุลาหรือสิงหาไม่แน่ใจนะ ถ้าจำไม่ผิดอาจ จะสิงหานะคะอาจจะสิงหาโอเค ไหนอันนี้ทำอะไรได้บ้าง ตาทำอะไรได้ไหม ไม่ได้นะคะโอเคไม่เป็นไร อันนี้คือจำนวนหรือเปล่า อันนี้มี8สัญลักษณ์ โอเคเราจะจำไว้ สัญลักษณ์เป็นเหมือน โคมไฟระยะลงมา อันนี้พุ่งขึ้นไป4โอเค ไปเมย์จะรีบเอาไปแปะการ์ดก่อนที่เมย์จะจำไม่ได้นะคะ8เท่ากับอันนี้อะ8เท่ากับอันนี้ได้ละ1ถ้างั้น K ก็ต้องอันนี้หรือเปล่าเพราะว่า อันนี้คือ4นะคะอันนี้คือ4แน่นอน มีจำได้ เอ๊ะดูนะ เนี่ยเพียนแล้วแวบๆอันนี้ใช่ไหม อันแน่ถ้าเราเปิดบ่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นป่ะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ ก็แค่เปิดแล้วเขาก็ปิด อาจจะต้องหาอะไรให้เขากำหรือล็อกเขาหรือเปล่า อุ้ย อะไรอ่ะ ใครอ่ะคุณ ยมทูตเหรอ อะไรอ่ะคุณ แอบน่ากลัวนะเนี่ยแอบน่ากลัวนะ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวเมย์จะกลับไปดู ตรงนี้ก่อน อันนี้มีอะไรไหมอ๋ออันนี้อะไร เป็นหินรูปสามเหลี่ยม มีสัญลักษณ์แปลกๆด้วยเป็นเหมือน เอาไว้ใส่เปิดอะไรหรือเปล่า อันนี้ดูไม่มีอะไรนะคะไม่เป็นไรช่างมันไปก่อน อันนี้เมย์น่าจะต้องเปิดกุญแจนะอาจจะต้องหากุญแจมาก่อน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีไปหาอย่างอื่น ตอนนี้สิ่งที่เมย์มีนะคะ สิ่งที่เมย์มีแค่ลูกตากับ มีดแล้วก็สามเหลี่ยม มีจะลองเอา ยังไงดีวะ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เหมือนเป็นผังในการแทงมีด รู้แล้วล่ะอันนี้คือการแทงแบบปลอดภัยแต่ นอกนั้นคือ <laughs> ดุย โอเค ชัดเจนแล้ว มีดสั้นของเราไม่ได้มีไว้ค่ะเอาไว้ทำอย่างอื่น แต่ดาบนั้นใช่เลย ใช่เลย อุ้ย อันนี้ไงหมวก เราให้คุณกระตุยใส่ดีกว่านะคะ โอ้ คุณกระตุยจะโชว์อะไร ว้าว อ๋อเดี๋ยวมันคืออันนี้ม่วงแดงขาวส้มโอเคเอาใหม่นะคะเอาใหม่ ม่วงแดง ขาวใช่ไหมส้ม อ๋อเราต้องเรียงดิ ม่วงแดงอ่ะได้ละ ไงต่อ ได้ละค่ะ ได้ละค่ะ เราทำอะไรได้ไหมเราใช้มีดได้ไหม ซึบ เราใช้ตา โอ้ ได้หนึ่งกุญแจมาแล้ว เราจะเปิดกันเลยค่ะทุกคน อ่ะ อันนี้ได้หนึ่งโซ่ละ ไปต่อกัน ทีนี้ เมย์คิดว่าอันนี้น่าจะยังทำอะไรไม่ได้ อ๋อเมย์ไม่มีอะไรมาหยอดเอ๊ะเดี๋ยวนะเราหยอดลูกตาได้ไหมหยอดลูกตา ไม่ได้ด้วยนะคะ ไม่เป็นไร อันนี้อ่ะ เมย์จะลองใช้ของที่มีกับไอเนี่ย ไหนไหนไหน เอาลูกตาไปกำไหมเอาลูกตา เอานี้เอ้ยเอานี้ก่อน ได้แล้ว โอ้แต่แอบโหดร้ายจังเลยเนาะ แอบโหดร้ายจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันไหนเอ่ย นี่มีเพิ่งได้มามีจะลองใส่ไม่รู้ได้หรอ เอ้ยได้จริง อ่ะได้หนึ่งกุญแจแล้วค่ะ โหวันนี้เราเกมไวอะทุกคนเราเกมไวมาก โอเคได้แล้วหนึ่ง มา ทำไงดีวะ เราต้องการการ์ดอีกอัน ซึ่งการ์ดอีกอันอยู่ไหนมีก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้เราก็กดไปแล้วนะคะ มีอะไรอีกไหม ไม่มี หรือว่ามันจะถึงจุดที่เราต้องไปดู tutorial อีกแล้วนะคะ ยังไงดีเอ่ย คุณกระตุยก็ ได้ของเมย์มาหมดแล้ว อันนี้เขาก็ได้สังเวยมือตัวเองไปแล้วนะคะทุกคน ทำไงดีอ่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไป วิดีโอสอนเท่านั้นคือสิ่งที่ช่วยคุณได้ <laughs> มาจัดไป โอเคค่ะทุกคนมีกลับมาแล้ว มีเจอหนึ่งประเด็นละ คือเมย์อะ ไม่ได้ดูตรงนี้ทุกคน แม่ว่าแต่มองโลกโอเค โอเคเรามันเป็นความโง่ของเราเอง ดังนั้นไม่เป็นไรค่ะมา เรามาเริ่มใหม่คิดซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> มา เราน่าจะได้ของอีกหนึ่งอย่างจากตรงนี้ละ อะ อะไรอะ อะไร เออได้แล้ว ได้แล้วทุกคนได้แล้วทุกคน มา ทีนี้เราต้องไป อ๋อ ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ตาคุณกระตุยอะ ไม่เป็นไรช่างมัน มาได้อีกอันแหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละขนาดเราบอกว่าจะไม่พลาดนะ ก็ยังจะพลาดนะทุกคนวันนี้จัดไป อะไรอ่ะ คุณกระตุยตายแล้วเหรอ อะไรอ่ะ ต้องใส่เหรอ โอ้ได้จริงด้วย มีอะไรอีกอะ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วครับทุกคน ได้สิ่งที่จะซึบแล้วนะคะวันนี้ เอ๊ะไหนดูผังหน่อยสิอะไรรอดอะไรไม่รอดนะ อ่ะข้างบนรอดโอเค2นี่ไม่น่าจะรอดนะคะโอเคโอเคโอเค เอ๊ะ หรือว่าอันสีแดงมันคือ ไม่รอดว่ะเพราะมันสีแดง หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองเอาความคิดเมย์ก่อนอันแรกเดี๋ยวจะลองก่อน สองเส้นอัน ไม่ใช่สองเส้นดีต้องบอกว่าเส้นที่2กับเส้นที่3แล้วก็เส้นสุดท้ายไม่รอดโอเคค่ะ โอเคค่ะเส้นที่2อ้าว อ้าว แสดงว่าทฤษฎีเมย์ผิดโอเคไม่เป็นไร โอเค คราวนี้ แน่นอนว่า นั่นไง นั่นไง เรียบร้อยนะคะวันนี้ เนื้อคุณกระต่ายต้องมาแล้วค่ะ เนื้อคุณกระต่ายต้องมาแล้ววันนี้ วันนี้เราเกมไวนะวันนี้ เนี่ยเริ่มชำนาญ มา ทีนี้มีจะไปเก็บกุญแจก่อนนะคะเดี๋ยว มีจำได้ว่ามันมีกุญแจตรงเดี๋ยวนะ เอ๊มันจะมีอันนึงนะคะอ๋อนี่ไงมีจำผิดกว่าจะเจอ อ่ะแล้วมีก็จะไปแขวน ถ้าแขวนครบเราอาจจะเปิดเซฟได้นะอันนี้มันเหมือนเป็นเซฟ โอเค ได้แล้วค่ะทุกคน ให้เราถูกไหม ในห้องหนึ่งโอเค ห้องนี้ปะ เอาไม่ใช่อ่ะก็คือ ลืมกด <laughs> ลืมกด อันนี้น่าจะใช่ละ น่าจะเรียงตาม1 2 3 4 5โอเค ไป วันนี้เราจะไปทำเนื้อคุณกระตุ๋ยกันนะคะขอเช็คอะไรแป๊บหนึ่ง เผื่อเกิดความผิดพลาด เราต้องเตรียมอาหารเย็นคืนนี้ก่อนนะโอเคได้เลย อันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีใครโทรมานะคะวันนี้ ในเช็คดิเช็ค คุณนกพิราบบอกว่าอยากให้เตรียมอ่างอาบน้ำไว้ให้เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยถึงตาคุณค่ะ <laughs> ตาคุณเนี่ยหมายถึง เนื้อของคุณนะคะ ไปเราจะทำอาหาร รอบนี้เมย์บอกเลยว่า ต้อง3ดาวเท่านั้นเพราะว่าอุปกรณ์ของทุกอย่างเราครบมาก ครบที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาแค่1ครั้งก่อนหน้านี้ มา อาหารเข้ามาแล้ว ถึงเวลาซิมค่ะ ผู้สาวผู้ชายต่างๆ เป็นอย่างไร รสชาติ ว้าว วันนี้ได้3ดาวค่ะทุกคน มา แขกแต่ละคนเขากลับเข้าห้องอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ episode หน้านะคะ มีจะแบ่งเป็น episode ละคนละกันเนาะ ละตัวอะละคนละตัวไม่แน่ใจจะเรียกยังไงดี เดี๋ยววันนี้ก็ขอจบไปกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ episode หน้า ใครอยากสนับสนุนเมย์ที่มีด้านล่างเลยนะที่มีนะ ช่วงนี้ไส้แห้งนะคะทุกคนไส้แห้งมาก <laughs> สนับสนุนกันได้ค่ะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้หมดเลย ไว้ติดตามกัน episode หน้านะคะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย